กี่คนวันที่ไม่จ่ายอ่ะ มึงคูณสองให้กูดิไอ้เฮียมึงเนี่ยมึงไม่ทำตามปากที่กูสั่งเนี่ย
หืม อะไรบอส
คูณสองไปยัง
จะคูณเราบอสแค่ปกติก็ไม่ก็ไม่ส่งแล้วนะ
ก็คูณไปดิไม่ส่งก็คูณอ่ะทำไมอ่ะ ไม่ส่งเองปะ
ตอนเนี้ยมีมีแต่จะลดอ่ะจากแบบคนโดนปรับสามสี่แสนก็จะลดไปอีกอ่ะ
ลดคือ
มันบางทีมันมันเยอะจนแบบ มันไม่ส่งมันไม่
เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรถึงถึงมีค่าปรับอ่ะเพราะอะไรอ่ะเพราะตัวเองหรือเปล่าที่ไม่มาเล่นอ่ะถูกไหม
เอยจ่ายไง ไม่รู้บอส ไอ ถูก
แล้วมันมันเกี่ยวอะไรอ่ะ
แต่
เพื่อนเพื่อนลงรถไม่ได้เพื่อน
ไม่มีเวลามึงก็ออกไอ้เหี้ยคนอื่นเขารู้ตัวไม่มีเวลาเขายังออกกันเลยแล้วมันเป็นอะไรอ่ะมีสมองไหมเนี่ย
คือ เรื่องปรับไม่ใช่เท่าไหร่บอสคือไม่เข้าเมืองมาส่งไม่มาถามไม่อะไรเลยอะ บางบางเคสคือมันมันยกได้ไงอย่างเช่นแบบ มีลามีอะไรก็แบบจะไม่ได้จ่ายไงบอส แต่อันนี้คือไม่มาไม่ไม่อะไรเลยอ่ะ
พี่บูเลต พี่บูเลต
ว่า
พี่ปรับพี่โดนปรับค่าดอกเยอะจังวะ
ไม่ใช่กูลาไปต่างจังหวัดมา
แล้วเอาไงมึงจะเอาไงมึงเสนอกูมาดิมึงจะเอาไง
แต่ผมเห็นพี่โดนปรับประมาณห้า
ให้กูสุดซอยให้เลยไหม
เออนั่นน่ะ
ต้อง
แล้วคุยแล้วคุยแล้ว
รวม หาเหตุผลเลยทำไม
เปิดตะโกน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 
บอสต้องรวมแล้วต้องคุยเลยอ่ะแบบมันแบบนี้มัน
บอสไปหามันเลยไหมบอส
เอา
ไข่หาอะไร
ไอคนที่ไอคนที่เล็งไว้อะ
ฮะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาพขอเคลียร์นี้ก่อน
ผมก็วุ่นไปหมดเลยเนี่ย
พี่เทลพี่เทล
เออว่าไงออกมา
ผม ตีมนายไป
บางคนพอมันรู้แบบ
หกสิบทีแล้วขาดแค่ของเกาะ
มันแบบมันขาดเยอะ
ไม่ขาดอะไรละนอกจากไวเว
มันก็ไม่
กับ
มันก็ไม่มาอีกเลยอ่ะบอสประมาณนั้นอ่ะ อย่างเช่นอาทิตย์หนึ่งแบบมียี่สิบเอ็ดลูกก็แบบ ตัวเองขาดไปแล้วสิบอ่ะ
ไม่แต่มึงมึงมั่นใจใช่ไหมว่ามึงบอกไปแล้วว่า กูสั่งว่าถ้าเที่ยงคืนไม่จ่ายไม่เคลียร์เงินไม่เคลียร์ค่าปรับ ตอนเที่ยงคืนกูจะคูณสอง มึงแน่ใจใช่ไหม
ใช่ก็ ก็ บอกไปแล้วบอกทั้งในวอลทั้งอันเนี้ยทั้งอยู่ตรงหน้าบ้านเนี่ย
ไม่มึงบอสผมว่าเอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าถ้าหมดมันเป็นถึงขั้นมันไม่ฟังไอ้กล้วยผมว่ามันเอามันมาคุยกับบอสเองเนี่ยพอพอคุยกับบอสอะ
ไม่คุยไม่คุยไม่คุยกูไม่คุยไอ้เหี้ย
เหมือนบอส
ไม่มีใครกลัวพี่บ๊วยเลยอะ
กูไม่ได้จักจะมีเวลามามาปัญญาอ่อนกับพวกพวกแบบนี้เว้ยกูไม่คุยเว้ยเสียเวลาชีวิตกูไอ้เหี้ย
มีใครบ้างวะกล้วย
มึงจดคูณสองไว้เลยแล้วกูจะเอามันออกแก๊งอะเดี๋ยวนี้แหละกูจะเอาออกแม่งเดี๋ยวนี้เลย
เออเทลเอามึงมึงไปดูในชีตอ่ะมันทุกคนเลย
เดี๋ยว
ผมผมดูแล้วพี่เทลพี่เทลอยากรู้ใครบ้าง
ไม่แล้วแล้วถ้ามันจะกลับมาเล่นนะให้มันเคลียร์นี่ตรงเนี้ยให้จบแล้วมันค่อยมากลับมา
อยากอยากรู้คนที่แบบหนี้เยอะๆไหม ดูให้เลย เยอะ
มึงมึงคูณสองไปก่อนเลยตอนนั้นมึงจดคูณสองไปก่อนเลยแล้วกูจะเอาไม่ออกให้หมดเลย โอ้ข้าวไม่มีแดกเอ้ยขอข้าวแดกหน่อยดิ
วีบอส
แล้วมึงเอาออกจากรายชื่อไอ้นี่ไปด้วยไอ้เทลไอ้พวกที่ที่กลัวออกเนี่ยไม่ต้องให้แม่งแข่งอ่ะปล่อยหีแม่งมันหว่าคนใหม่ก็ได้ไอ้เหี้ย
ไอ ไอ้ก้อยนี่ไอ้ค่าปรับนี่บอสรวมไอ้พวกค่าปรับ airdrop ด้วยใช่ไหมครับ
ทุกอย่างเลยเงินแก๊ง
โอ้ยลั่นอยู่แน่ๆหลายตัวเลย
เอา ไอ้เหี้ยมันไม่มาเองหรือเปล่ามึงไม่ว่างมึงก็ออกไปดิไอ้ควยมันจะมาถ่วงเพื่อนทำไมอ่ะ
ถูกครับบอส
อยากจะชิวไม่มีปัญญาจ่ายมึงจะชิวทำไมอ่ะมึงอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
พี่เฟิร์สถามนิดนึงได้ไหม
เออว่าไงครับ
เออไอ
เหมือนมึงมีตังค์แปดบาทอ่ะแต่มึงจะนั่งแท็กซี่อ่ะไอ้บ้าเปล่าวะ
ลากี่ครั้งนะพี่ไออาทิตย์หนึ่ง
หืมอะไรนะ
ที่หนึ่งลาได้ห้าลูก
แล้วถ้าถ้าถ้าขาดนี่เขานับเป็นหนึ่งลาไหมหรือว่าขาดก็คือโดนปรับ
ขาดขาดโดนปรับ
อ๋อขาดถ้าไม่เต็มลาคือโดนปรับใช่ไหมพี่
จดยังจดเสร็จยังเสร็จยังกูให้คูณสองให้กูเสร็จยัง มึง mark หัวไปเลยถ้ามันอยากกลับมาเล่นให้มันใช้หนี้ตรงนี้ให้ให้เสร็จแล้วมึงค่อยกลับมา
กำลังทำบอส
แล้วค่อยให้มันกลับมา
ไอ้ฟูบ ไอ้พาพี่ไปพาหน่อยเดี๋ยวมา
เสร็จยังเสร็จยังเสร็จยังเร็วๆกูต้องมีแล้วต้องทำอีกหลายอย่าง
พี่สาวสวัสดีครับ
มันหลายคนบอสกำลังทำ
ศูนย์สองให้หมดแล้วเดี๋ยวไปหน้าสภากูเลยแล้วมึงขานชื่อเลยแล้วกูออกตรงนั้นเลย
พาไปพาหน่อย
เรามีแท็กกี่อันวะ แล้วจะออกหลักสิบปะ
ใช้ใช้สิทธิ์แท็กฟรีได้ห้าอันบอสเดือนนี้
หลักยี่สิบปะ
เดือนละห้ามั้ง
เออรวบรวมมาว่าต้องออกกี่คนเออออกให้หมดอะไอ้เหี้ยใบกระตีนอะ ทำตัวเป็นควายไปได้ไอ้เหี้ยคนไถไม่อยู่แม่งไม่ไถนาอย่างนั้นน่ะไอ้สัตว์ พี่พี่ พี่ พี่เดี๋ยวยอพี่ พี่เดี๋ยวยอ
อ่ะ
แก๊งเป็นเหี้ยไม่รู้พี่ไม่เข้าเลยเนี่ยมันเอานิสัยพี่มาบอกก็ไม่รู้น่ะ
อ่าเกี่ยวอะไรกับกูเนี่ย นี่ก็มานะนี่ก็มานะโหลมาทุกวัน
เออเออ มันไม่เข้าเมืองกันพี่ตังก็ไม่จ่ายเงินแก๊งก็ไม่จ่ายค่าปรับก็ไม่จ่าย
มันเห็น มันก็ต้องกระทืบแม่งเลยไหนมันอยู่ไหนกัน
อยู่แค่เนี้ยเหลือกันอยู่แค่เนี้ยเหลืออยู่แค่เนี้ย
ไม่แล้วเห็นมันคุยกันว่ามันจะไปซ้อมอะไรไม่เข้าใจ
ห้าทุ่มกันพี่ซ้อมห้าทุ่ม
โทษบอส
อืม
มันก็อยู่ในเวลาแหมก็อยู่ในเวลาก่อนเข้าแก๊งอะมีเวลาเล่นยันเท่านี้เท่านี้ยันตีสองตีสามอะไม่เกี่ยวป่าวะพี่
มันขี้เกียจกันเหรอวะหรือว่าอะไร
แล้วผมว่าจะเคลียร์ออกให้หมดผมไม่สนแล้วละ
ผมมีไฟ
ทีมจะแตกก็ช่างแม่งมันรำคาญอะไรไอ้เหี้ย
ก็ต้องจัด ไม่แตกหรอก แล้วทำอะไรกันอ่ะวันเนี้ยมีอะไรทำกันปะ
น่าจะเคลียร์เรื่องค่าปรับอยู่อะ
ในเคลียร์เรื่องค่าปรับเสร็จผมว่าจะหาหาหาคนหาคนมาแทนน่าจะมีน่าจะต้องออกจากไอ้นี้ด้วยไอ้สี่สิบสี่สิบอะ น่าจะต้องออกด้วยต้องมีอะไอ้ตัวพวกนั้น
อืม แล้วให้พี่ออกปะหรือว่าไง
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวพี่
อ๋อ ลูกกูใหม่แกแป๊บนึงนะ โอ๊ย
เสร็จแล้วบอส
กี่คน
เอามากกว่าหลักล้านใช่ไหมคูณสองแล้ว
เอาเกินล้านแล้วออกถูกไหม
พี่สาวเจ้าเดี๋ยวครับ
บอสได้ถ้าบอสคูณสองไง
มึงคิดมาเลยว่าคนไหนควรออกอ่ะกี่คนไม่ต้องพูดชื่อ
โอ้โห
หกคน
ฮัลโหลกาโม
คิดว่ากี่คนที่ควรออกที่มันหนักจริงๆอ่ะ
เทลเทลเทลฮัลโหลได้ปะ เล่นเปล่าสี่สิบ
เห็นพี่กำมูบอกอยาก
ว่างว่าง
ป๊าป๊า
เออ
ป๊ายืมรถงานร้านหน่อยครับ
หนึ่งคนบอส คน
ว่างตลอด
เออไม่ว่างไม่ว่างไว้ก่อน
นี้
โอเคโอเค
เออวันนี้มาซ้อมเนี่ย
ฟอเรสบอสฟอเรส
น้องมาติดซ้อมบอลนี่ใช่ไหม
ฟอเรสหลักล้าน ใช่ใช่ใช่น้องติด โอ ซี เยอะ ไม่ค่อยว่างในช่วงนี้
น้องติด
จะให้น้องพักก่อนไหมบอส
บอสครับได้ได้เพิ่มมาคนหนึ่งนะครับบอส
แล้วน้องส่งเงินแก๊งไหวไหม หรือไม่ไหวเลยสักอย่างค่าปรับก็โดนหนัก
ไอกาโม
น้องน้องติดไว้อาทิตย์หนึ่งอ่ะแต่น้องไม่ค่อยไม่ค่อยมาซ้อมเพราะว่าเตะบอล
เงินแก๊งก็ไม่ไหว
คาวาไอ้บอลเลสอ่ะ
ฟอเรสแต่แต่ถ้าอยู่ก็จ่ายอ่ะ
ไอ้บอลเลสนี่ต้องไอ้บอลเลสนี่ต้องตัดออกสี่สิบสี่สิบด้วยเพราะว่ามันซ้อมบอล
เออกูรู้อยู่น้องน้อง น้องมันนิสัยดีแต่มันเออมันไม่ว่างเฉย
มัน
นั่นแหละฟอเรสพักนะบอส
มันว่างแค่เสาร์อาทิตย์ครับบอสตอนนี้ต้องเอามันออกจากสี่สิบด้วย
เออเออเออ
มาร์กไหมไม่บอส
เอออันนี้หนึ่งคนละอะ
หลอดไม่ว่างบอสมีเรียนมีสอบไหมหลอด
ไม่ไปลาดอตอนนี้ไปลาดออยู่
ใช่ใช่
ไปเขาเชิญไก่ครับบอส
มีส่วนมากมีแต่คนมีเหตุผลอะที่ไม่ได้จ่ายเงินแก๊งบอส แล้วก็อีสปอร์ต
แล้วเอาไงอ่ะไอ้ฟอเรสต้องต้องออกใช่ไหมทั้งแก๊งทั้งสี่สิบเลยใช่ไหมหรือยังไง
ก็ ก็สุดท้ายแล้วถ้าเล่นสี่สิบสี่สิบมันก็ต้อง เอาเข้าในเมืองอยู่ดีป่ะบอส
เอาออกเอาออกแล้วไอ้หลอดยังไงกี่วัน
ก็กับเขาชนไก่อะบอสน่าจะไม่
หลอด ไปบอส หนึ่งอาทิตย์เองหลอดหนึ่งอาทิตย์เพราะว่ามันห้าแสนไง
กี่ เออ อาทิตย์หนึ่งอะบอส
มันไปอาทิตย์หนึ่งเลยอะนะ
เขาชนไก่ไงบอสไอ้ที่เขา
โอ้ยเฮีย
ใช่บอสสิบวันอ่ะ
เข้าค่ายรอดอะ
เอามีเหตุผลเอาเว้นให้อะใครอีก
อ่าอุเกลไม่จ่ายสองอาทิตย์บอสตั้งแต่วันที่ยี่สิบเดือนที่แล้ว
นี่สปอร์ต
คูณคูณเป็นเท่าไหร่
เป็นสองล้านบอส
อ่ะไอ้เฮียนี่ออก
แอ airdrop ไม่เสียเพราะว่าเป็นอีสปอร์ตซ้อม
แต่เงินเงินแก๊งไม่ได้ส่งถูกไหม
ใช่บอสใช่แต่โจเซฟส่ง
ให้ ให้ให้มันไปไปโฟกัสอีสปอร์ตมันอะอ่ะออกกันหนึ่งคนใครอีก
แต่มันก็มีคนด้วยบอสเหมือนน้องมันไม่มีเวลาน้องมันเลือกทางสปอร์ตแล้วอะไอ้โจอะ
จริงๆมันควรรู้ตัวเว้ยไม่ต้องให้กูมาแบบ นั่งถามนั่งอะไรเงี้ยรู้ตัวเองไม่ไหวก็ควรออกเว้ยไอ้เหี้ยอะไอ้โจออกอีกใครอีกสองละ
อ่า พี่ปิ้งบอสเงินแก๊งสองอาทิตย์
มันเป็นเหี้ยอะไรล่ะไอ้ปิ้งเนี่ยนะมันเป็นอะไรอะเหตุผล
บอส
มีเหตุผลไหม ติดอะไรเอ่ย
ไม่ได้คุยไว้พี่กำ พี่กำโมอยู่ไหมพี่
แล้วหน่อยพี่เอามอได้พี่เอามอคุย สนิทกับพี่ปิ้งไป
ติดเท่าไหร่ปิ้งอะ
พี่ปิ้งเงินแก๊งสองอาทิตย์แล้วก็ airdrop ขาดเยอะมากพี่บอส
คูณสองเป็นเท่าไหร่
น่าจะพังอะบอสผมดูแลว
ล้านห้า
มึงมึงจดไว้เลยนะจดไว้เลยไอ้เหี้ยมันไม่ได้ไป
สองก็เป็นล้านห้า
อืมพี่กำโมไม่ได้รวมอ่ะน่าจะ น่าจะลาบอส น่าจะไม่ได้เสีย
เฮ้ยไอ้ก่อนไม่เต็มเอาก่อนที่กูดิ
น่าจะมีแค่เงินแก๊งบอสพี่ปิ้ง
จอมันล้นนะ
ยอดรวมเท่าไหร่ต่อคูณสองละสองสองล้านเหรอ
แล้วกรอบบ้างกรอบดำ
เอ่อ สองอาทิตย์หนึ่งล้านเป็นคูณสองเป็นสองล้านบอส
เหตุผลไม่มี
อืม ต้องถามพี่กำโมอ่ะบอส
ไอ้ดอกไม่มาเงินยังไม่ส่ง
แล้วก็ชักนมบอสสามช่องอ่ะเป็นสามล้านบอสมัน
กูจ่ายได้นะแต่ประมูลรถไม่ต้องมาเสือกใช้เงินกูเอาไหม
เอาโอเค
ไม่มีเหตุผลไอ้ปิงถูกไหมไม่มาเล่นเงินยังไม่ส่ง
ต้องต้อง พี่กาโมอยู่ไหมพี่ มาบ้านหน่อยพี่ ใช่ใช่ใช่ แล้วก็คิง
นี่ไอโจก็ไอโจก็ไม่ได้เล่นสี่สิบสี่สิบใช่ไหมเพราะว่ามันต้องไปเต็มที่กับตรงนู้นปะเห็นไปอยู่ทีมเสียมาได้ปะไอเทล
เออใช่ครับบอสผมถามน้องมาแล้วมันเวลามันทำทับกับ
เออดีแล้วดีแล้วให้มันเต็มให้มันเต็มที่ไปว่ามันมีทุงมีทีมมันก็ดีแล้ว
ตอนซ้อมเออ
น้องมันอยากแข่งเนี่ย
ใช่ผมก็ก็อยากให้มันเลือกสักทางอะถ้ามันเต็มที่ก็เออให้มันเล่นตรงนั้นเลย
ดีแล้วดีแล้ว ถูกแล้วเว้ยถูกถูกแล้วที่มันมีทุงมีทีมให้เล่นไหม เชี่ยเหมือนสลับตัวกันเลยสัตว์เด็กเสียไม่ได้อยู่กับเรา
เออ
แลกกันอะรั่วเลยอะไรวะเนี่ย
อะไรนะ อืม
เอายังไงยังไงไอ้ปิ้งยังไงนานละ
อืม ได้อยู่
ไอ้กวยมันเรียกพี่กาโมมาเลย เดี๋ยวให้
พี่กำโมมา
ถามพี่กาโม
มาบ้านยังพี่
อ่ะเอาคนอื่นก่อนเลยไอ้ปิงพักไว้ก่อนอ่ะ
โอเค
ใครคนเอาไป
อิงบอส
ไม่เกมมันเล่นเหนื่อย
ปิงเป็นไร
เออเดินวนอยู่นั่นไหนไอ้เหี้ย
หนึ่งอาทิตย์
เงินแก๊งเราก็ ไม่มาเล่นถูกไหม
มาฟังกันได้ไหนเคลียร์เลย
ใช่บอสแต่แต่ถ้าเงินอาทิตย์วันที่สามนี่มันตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดอะ
เอ้ยอีสปอร์ตอีสปอร์ตไม่ปรับไม่ปรับนี่เอาแค่เงินแก๊งอย่างเดียวนี่อีสปอร์ตอะ
สาม ใช่ใช่ใช่บอส
เท่าไหร่ตีแก๊งเท่าไหร่
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่ง
ห้าแสนใช่ไหม
ใช่เป็นล้านหนึ่งคูณสอง เพราะว่าก็
ไอเกลสองล้านใช่ปะไอเกลสองล้านปะ
เกินมา ใช่บอสใช่
ไอไอไอนี่มันไม่เกินนี่ไออิงอะ ถูกไหม
ก็บอสบอสคูณสองไง
ก็รู้แต่มันก็ไม่เกินมันเกินล้านไม่ไรอิงอะ
หนึ่งล้านบอส
ไม่เกินเอาไว้ก่อน
อ่าโอเค
ใคร
บ้องบอสเพราะว่าบ้องมันเข้าแถวสามทุ่มแต่หนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มกับห้าทุ่มไม่ค่อยมา
เว้นให้มันดิเว้นให้มันอันนี้เคลียร์กันแล้วนี่ว่าสามทุ่มมันสวดมนต์นี่มันอยู่ตลอดไอ้บ้องอะ
โอเคโอเค อา อายกเว้นเพราะว่าอาอ่านหนังสือสอบช่วงเนี้ย แอร์ดรอปไม่ค่อยมา
อืม ก็กูเห็นกูมามันก็มาตลอดนะไอ้ไฮอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อยู่อยู่อยู่ซ้อมซ้อมก็สละเวลาอ่านหนังสือมาซ้อมตลอดเลย
เออมันมานะ เออมัน มันมานะไอ้ดอกบางทีอ่ะ
มาตรงเวลาด้วย
คูณสองไปยังอ่ะว่าไม่ส่งอ่ะ
คูณสองไปแล้วบอสคูณสองไปแล้วประมาณแบบ
เกินล้านไหม ไม่เกินล้านนะ
เฉลี่ยมันพอๆกันอ่ะห้าแสนหกแสน
เอ่อต่อไปต่อไป
มันสองอาทิตย์ไง
ต่อไป
อาทิตย์ละสาม เก้าซ้อม อีสปอร์ตบอส
เอาไปเล่นทีมทีมเพื่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เอ่อแอร์ดรอป เว้นให้มันก็ได้มั้งแอร์ดรอปเงินแก๊ง
ไอ้ก้าวก็มาซ้อมตลอดซ้อมไปเนี่ย
มาบอสมาเก้ามาเก้ามา
ซ้อมที่
เงินแก๊งส่งครบไหม
เนี่ยบอสถามพี่กับโม่อะพี่ปิงอะ
เอาเก้าให้จบก่อนเดี๋ยวได้คุยปิ้งต่อ ไอ้เก้าเงินแก๊งติดเท่าไหร่หลังจากปรับคูณสองมาแล้ว
หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งบอส
เออนิดหน่อยช่างแม่งอะเกินแสนเดียวพี่กาโมไอ้ปิ้งเป็นไร ไอ้ดรอป
ผมไม่รู้เลยบอสไม่ค่อยเจอเลยเดี๋ยวนี้
โอเคเอาออกไปก่อนไอ้ปิ้งออก มึงจำได้มั้งเนี่ยใครออกมั้งเนี่ย ไว้
มีอูเกลโจเซฟ
เราว่าไงบ้าง
ใครอีกอะบอส
ไอ้ปิ้งแล้วใครอีกหมดยังวะ
อ่า คน
ผมผมด้วยได้ไหมครับ
ไอ้ทอมอีกไอ้ทอมมันลากูแล้วนี่ใช่ป่ะมึงลากูแล้วใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่
ไอ้ก๊วยติ๊กไปช่องส่งเงินอ่ะติ๊กไปข้างหลังอ่ะ
เออ
ไม่มีเวลาเรียน
เขียนอ้ออ่างไว้
อ่ะใครอีกใครอีกใครอีกเร็วเร็วเร็ว
เอาไว้ถ้าบอกอ่ะ
ใช่ครับ
เป็นไร
ที่เหลือที่เหลือมีแค่หลักไม่ถึงล้านบอสขนาดคูณสองแล้ว
อ๋อโอเค
มีแค่นิดหน่อย ใช่บอสมีแค่ถ้าคนที่มันจะถึงล้านคือมันต้องไม่จ่ายเงิน
ไว้อย่าลืมฟอเรสนะฟอเรสออกด้วย
เงิน บอกไปแล้วบอกไปแล้ว
เออพอติ๊กไม่ยากพอเลยละอ่ะตอนนี้เลยเกินห้าคนปะ
สี่บอสสี่
โอเคออกฟรีไปไปหน้าพากูตอนนี้เลย
มานี่
มาออกไม่ให้หมดอะ
บอสไอ้ไอ้เหี้ยทอมมันติดเกรงใจเนี่ย
เป็นไร
มันออกมันไม่ใช่เพราะมันไม่มีเวลาเนี่ย
เป็นอะไรอะ
มันกลัวมันกลัวถ่วงเพื่อน
มึงเล่นเก่งนะเอ้ยมึงอะไรของมึงปัญญาอ่อนเลยอะ
ไม่มึงพัฒนาได้มึงอยู่เลย